สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณรัตน์โฉมงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8 โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้รับทุนการศึกษาเบญจมาการุณปีที่ 5 นะคะ ซึ่งตัวหนูเองนะคะ ปีนี้นะคะได้รับเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์นะคะ ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับน้องๆ เยาวชนนะคะ ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่มากขึ้น จากความสามารถของตนเองสำหรับน้องๆนะคะที่รับทุนนะคะ นอกจากจะนำความสามารถของตนเองแล้วนะนำความสามารถของตนเองแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทำสืบต่อมาเรื่อยๆนะคะทำให้ส่งผลให้ได้รับทุนการศึกษานี้ รู้สึก อยากจะขอบคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณให้ทุนการศึกษานี้มากๆเลยค่ะ จะนำความรู้ความสามารถนะคะ ไปพัฒนาบ้านเบญจมาแล้วก็กลับมามอบโอกาสนี้ให้กับน้องๆอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐนนท์ ลานตวนชั้นม.5/4 ครับวันนี้ผมเป็นตัวแทนของเด็กด้านกิจกรรมนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มามอบทุนเบญจมการุณในปีนี้ด้วยนะครับเพราะว่า เด็กกิจกรรมในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับไม่ค่อยมีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนกันที่ได้รับวันนี้ก็ ในเรื่องของเด็กกิจกรรมก็พวกผมก็จะนำทุนที่ได้รับวันนี้ไป พัฒนาต่อในด้านกิจกรรมที่ตัวเองได้ปฏิบัติอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนะการเพียรปัญจม.1/1 นะคะ วันนี้หนูได้รับทุนเบญจมาการุณเป็นครั้งแรกค่ะ ในทุนประเทศ เรียนดีมีจิตอาสาค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่มีรุ่นพี่มามอบทุนให้หนูค่ะ ทุนนี้นะคะหนูจะเอาไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ เล่าเรียนเรียนพิเศษ แล้วหนูก็จะเป็นคนที่มามอบทุนให้กับน้องๆในรุ่นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบ